ย่อข่าวธุรกิจในประเทศ by Business Today Today for Tomorrow คุณหญิงปัทมาชูบทบาทผู้หญิงยุคใหม่เนื่องในวันสตรีสากล ยอดพักโรงแรมเดือนกุมภาพันธ์โตต่อเนื่อง คลังเล็งออกมาตรการภาษีหนุนจ้างงานผู้สูงอายุ ด้านท่องเที่ยวเป็นวาระแห่งชาติ บขส.ผนึกไปรษณีย์ไทยรุกบริการขนส่งพัสดุ คุณหญิงปัทมาชูบทบาทผู้หญิงยุคใหม่เนื่องในวันสตรีสากล คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลกล่าวเนื่องในวันสตรีสากลว่าผู้หญิงที่รักในบทบาทหน้าที่ตัวเองอดทนสู้ไม่ยอมแพ้แต่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมจะเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุด ในการที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จในภารกิจยากๆรับมืองานท้าทายใหม่ๆขณะที่เป็นลูกสาวเป็นภรรยาเป็นแม่และเป็นแม่บ้านที่ดีไปพร้อมกันสามารถปฏิบัติหน้าที่ครบถ้วนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและสมดุล จำเป็นต้องมีทัศนคติในแง่บวกทั้งกับการทำงานกับการดำเนินชีวิตกับโลกที่ผันผวนและวิกฤตเชื่อมั่นว่าไม่มีสิ่งใดๆที่ทำไม่ได้ ผู้หญิงพร้อมแสดงศักยภาพและความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่โดยยังคงรักษาคุณสมบัติของภาวะผู้นำกับความเป็นผู้หญิงคือผสมผสานระหว่างความอ่อนโยนโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมมีวินัยมีความอดทนกล้าหาญมั่นใจเข้มแข็งยืนหยัดไม่ลดเป้าหมายใฝ่เรียนรู้พร้อมรับมือกับงานยากอุปสรรคและความท้าทายเช่นนี้ผู้หญิงย่อมจะสามารถดำรงชีวิตกับผู้คนและงานที่เรารักได้อย่างมีความสุข ยอดพักโรงแรมเดือนกุมภาพันธ์โตต่อเนื่อง ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการที่พักแรมเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่า อัตราการเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละหกสิบหก เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน ตามการเข้าพักของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นส่งผลดีต่อโรงแรมในเกือบทุกภูมิภาคอย่างไรก็ดีผู้ประกอบการโรงแรมส่วนใหญ่ร้อยละหกสิบเจ็ดยังมีปัญหาขาดแคลนแรงงานส่วนหนึ่งเนื่องจากแรงงานเดิมเปลี่ยนไปประกอบอาชีพอื่นและมีการแย่งแรงงานระหว่างโรงแรมซึ่งการขาดแคลนแรงงานซึ่งการขาดแคลนแรงงานได้ส่งผลกระทบกับคุณภาพการให้บริการบ้าง โดยผู้ประกอบการโรงแรมส่วนใหญ่ใช้วิธีปรับตัวด้วยการจ้างงานพาร์ทไทม์และเพิ่ม โอ ที เพื่อบรรเทาปัญหา คลังเล็งออกมาตรการภาษีหนุนจ้างงานผู้สูงอายุ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงการจ้างงานในปัจจุบันแม้จะปรับตัวดีขึ้นจากช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ แต่ต้องยอมรับว่าไทยยังเจอปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงาน โดยเฉพาะแรงงานที่มีทักษะ ซึ่งเป็นแรงงานที่ตลาดต้องการในอนาคต ขณะเดียวกันรัฐบาลต้องเร่งหามาตรการเพื่อมาดูแลสังคมผู้สูงวัย โดยเฉพาะผู้เกษียณอายุการทำงาน หกสิบ ปี ให้มีรายได้อยู่ได้ โดยต้องทำสองทาง คือทำให้เกิดการจ้างงานผู้สูงอายุ ซึ่งคลังกำลังพิจารณาว่าจะมีมาตรการด้านภาษีเพื่อสนับสนุนเรื่องดังกล่าวอย่างไร และอีกด้านคือการสร้างหลักประกันที่มั่นคงในชีวิตสำหรับผู้สูงวัย ซึ่งฐานะการคลังในปัจจุบันสามารถดำเนินการได้โดยไม่มีปัญหา ด้านท่องเที่ยวเป็นวาระแห่งชาติ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทย ยี่สิบเจ็ดจุดสองเก้า ล้านคน สร้างรายได้จากการท่องเที่ยว สองจุดสี่ ล้านล้านบาท โดยได้เตรียมเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ เพื่อพิจารณาประกาศให้การท่องเที่ยวเป็นวาระแห่งชาติ โดยมี สาม ขั้นตอนที่ต้องดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คือ หนึ่ง วางนโยบายการท่องเที่ยวด้วยจุดแข็งของประเทศไทย สอง ยกระดับโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อต่อการพัฒนาการท่องเที่ยวที่มีศักยภาพสูง และ สาม ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวแบบองค์รวมตลอดห่วงโซ่อุปทาน เน้นส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบตามโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี บขส.ผนึกไปรษณีย์ไทยรุกบริการขนส่งพัสดุ นายสัญลักษณ์ ปันวัฒนาลิขิต กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทขนส่งจำกัด บขส.ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ตามแนวคิด Sharing Economy โดยรูปแบบความร่วมมือจะเป็นการส่งสินค้าและพัสดุภัณฑ์จากศูนย์กระจายสินค้าหนึ่งไปยังศูนย์กระจายสินค้าอีกแห่งหนึ่ง หรือ Hub to Hub และการส่งมอบสินค้าและพัสดุภัณฑ์ให้แก่ผู้รับปลายทาง หรือ Hub to Door โดยในปีนี้จะเริ่มต้นที่ Hub to Hub ก่อน ซึ่งเป็นการนำพัสดุภัณฑ์ที่ฝากส่งกับบขส.มาส่งผ่านรถยนต์ขนส่งของไปรษณีย์ไทยไปยังศูนย์กระจายสินค้าต่างๆ คาดว่าจะเพิ่มส่วนแบ่งตลาดได้ไม่น้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ ชิ้นต่อเที่ยว หรือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ชิ้นต่อเดือน